ผมใช้เวลาเกือบ สาม ชั่วโมง ในการฝึกเล่นฮีโร่ตัวนี้ และนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ combo skill ที่ผมใช้เล่นบ่อยที่สุดของฮายาบุสะฮีโร่ประเภท นักฆ่า เล่นป่า เขาได้รับการ collab skin ใหม่ในกิจกรรม MLBB X Naruto Shippuden ให้กลายเป็นฮาตาเกะ คาคาชิ นินจาระดับโจนินแนวหน้าของหมู่บ้านโคโนฮะ และยังเคยรับตำแหน่งสูงสุดโฮคาเงะรุ่นที่ หก ผู้ได้รับฉายา นินจากอปปี้ หรือเนตรวงแหวนคาคาชิสำหรับฮายาบุสะเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม และการโจมตีที่รวดเร็วจับทางได้ยาก ผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าควรจะเล่นฮีโร่ตัวนี้ยังไง ดูคลิปนี้ให้จบแล้วเอา combo เหล่านี้ไปลองใช้กันได้เลยนะครับ โดยรูปแบบจะเป็น สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ไม่ได้ใบหวยนะครับ แต่มันคือลำดับก่อนหลังของการใช้แต่ละ skill ของฮีโร่ตัวนี้ เริ่มจากการใช้ skill ที่ สอง ของฮายาบุสะในการพุ่งเข้าไปแปะเงาใส่คู่ต่อสู้ จากนั้นจึงใช้ skill ที่ หนึ่งปาดาวกระจายใส่เป้าหมาย พร้อมกับกดใช้ skill ที่ สอง ต่อเลย เพื่อสร้างความเสียหายและสะสม Shadow Mark ให้ได้ครบ สี่ stack ซึ่งจะสามารถเพิ่มความเสียหายสูงสุดที่คู่ต่อสู้ได้รับอีกถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจึงใช้ Ultimate Skill โจมตีต่อเนื่องใส่เป้าหมายกำจัดคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่า ulti ชุดเดียว ตัวบางๆมีกลับบอแน่นอน แต่หากเป้าหมายยังไม่ถูกกำจัด เราจะมี skill ที่ หนึ่ง ซึ่งวนรอบกลับมาให้ใช้อีกครั้งพอดี แล้วจึงใช้ skill ที่ สอง เพื่อ teleport ตัวเองออกจากการต่อสู้ไปแบบเนียนๆทิปเพิ่มเติมสำหรับการอัพ skill ที่ หนึ่ง ดาวกระจายสังหารจะทำให้ฮายาบุสะได้รับ skill ติดตัวเพิ่มเติม ซึ่งสามารถสูบเลือดได้สูงสุดถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องกลับบ้าน แค่ตี creep ป่าเลือดก็เด้งจะเต็มหลอดละ และทั้งหมดนี้เป็นเพียง combo พื้นฐานของเขาเท่านั้น หากเราฝึกฝนให้ชำนาญ skill ต่างๆ ยังสามารถพลิกแพลงและใช้ได้อีกหลากหลายรูปแบบ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ผมสามารถทำคลิปตอนต่อๆไปได้หน่อยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแชร์กันว่า ทุกคนมีเทคนิคในการเล่นฮายาบุสะแบบไหน